แคปปลาหลังเขียวปรุงรสนะครับสามกล่องแต่จ่ายแค่สองก็คือสองแถมหนึ่งนั่นเองในราคาสองร้อยห้าสิบห้าบาทโอ้โห กรอบ แคปปลาหลังเขียวปรุงรสนะครับสั่งมาจากเบตงมีในตะกร้าแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมแบบนี้แพ็คแบบนี้มีกล่องให้อย่างนี้ มีห้ารสชาติราคาแพ็คละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทในตะกร้านะครับมีผง Chinese barbecue ผงรสข้าวโพดผง sour cream ผงรสชีสผงสาหร่ายโนริแต่ว่าซื้อไปอย่างเงี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ไม่ดีหรอกซื้ออย่างนี้ สามกล่องแต่จ่ายแค่สองก็คือสองแถมหนึ่งนั่นเองในราคาสองร้อยห้าสิบห้าบาทโอ้โห อย่างนี้อ่ะแบบนี้เลยแล้วกินเสร็จทำอะไรรู้ไหมอันเนี้ยอ่ะกินเสร็จใช่ไหมฉีกมาใส่ผงเขย่าเขย่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะนี่นะร้อยแปดสิบกรัมนี่เยอะมากนะอันนี้นะไปล้างซะแล้วไปทำอะไรไหมเก็บอะไรก็ได้เข้าไปในตู้เย็นตู้แช่แข็งสบายแล้วดีที่สุดคืออะไรไหม เอาไว้ใส่อะไรอุ่นในไมโครเวฟก็ได้เช่นถ้าคุณจะต้มมาม่าคุณใส่มาม่าเข้าไปใส่น้ำเข้าไปต้มมาม่าเข้าไปนี่ถังอย่างนี้เลยใช้ได้ปิดฝาแต่อย่าเอาไปไปเอาไปลนไฟนะไม่ได้นะอย่าไปตั้งบนเตาแก๊สนะนะแต่ว่าเข้าไมโครเวฟได้นะครับอันนี้เป็นเกรด food grade นะนี่ตามใจปรารถนานี่แคปปลาปรุงรส มาจากเบตงหลังเขียวด้วย กรอบ <laughs> อร่อย <laughs> แพ็คไม่ทันเนี่ยขายดีมาก